ดิฉันนางเทียบจุฑาขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะดิฉันขออภิปรายร่วมสนับสนุน ญัตติด่วนด้วยวาจา ของ นำเสนอโดยท่านนายแพทย์ชลน่านายนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ ในประเด็นปัญหาการกราดยิงที่ศูนย์พัฒนาเด็ก อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ก็เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามสิบหก ชีวิตนะคะซึ่งแต่ละท่านก็จะทราบดีนะคะว่าเหตุการณ์นี้เป็นที่เศร้าสลดใจและก็สะเทือนขวัญกันทั้งประเทศและก็ต่างประเทศ ขณะเดียวกันดิฉัน พร้อมกับท่านประเสริฐจันทรรวงทอง และสสพรรคเพื่อไทย ก็ได้ไปร่วมแสดงความเสียใจ ไปให้กำลังใจ กับครอบครัวผู้ที่สูญเสีย ในเหตุการณ์ครั้งนั้น และเดี๋ยวนี้ก็ได้ทราบ ถึงสาเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้ว่ามาจาก ความบ้าบิ่นของยาเสพติดนะคะท่านประธานคะแสดงให้เห็นแล้วว่าปัจจุบันนี้ เรื่องยาเสพติด ยังมีการแพร่ระบาดอย่างมาก โดยเฉพาะ ยาบ้า เขาบอกว่าหาง่าย มีขายได้ทุกที่ จากที่คำพูดล้อเลียนจากประชาชนทั่วๆไปเขาบอกว่าซื้อง่ายยิ่งกว่าไปเดินไปซื้อของในเซเว่นอีเลฟเว่นอีกค่ะ แล้วก็ขณะเดียวกันอีกไม่นานที่ผ่านมา ก็มีเหตุการณ์ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็เกิดขึ้นกับ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็คือผู้ใหญ่บ้านก็ได้ไปตักเตือนผู้ที่เสพยาเสพติดนะคะไปตักเตือนก็เกิดอาการโมโห บ้าคลั่งเข้าไปฆ่าปาดคอผู้ใหญ่บ้านบ้านเหล่าสวนแก้ว ตำบลโนนทองอินอำเภอกู่แก้วจนเสียชีวิตค่ะท่านประธานคะ นี่ขนาดเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะท่านประธาน นั้นจะเห็นได้ว่าปัญหายาเสพติดนี้เกิดขึ้นเกือบทุกๆวันนะคะที่สำคัญปัญหายาเสพติดนี้เป็นการบ่อนทำลายคนในสังคมในครอบครัว บางครั้งก็เกิดกับประชาชนผู้ที่บริสุทธิ์ที่ไม่รู้เรื่องนะคะท่านประธานคะในสมัย รัฐบาล อดีตนายกทักษิณชินวัตรและก็ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านเห็นความสำคัญในการพัฒนาประเทศท่านจึงได้กำหนดนโยบายการปราบปรามยาเสพติดนะคะอย่างจริงจังค่ะท่านประธานใช้กฎหมายบังคับอย่างเด็ดขาดเช่นยาบ้าถ้ามี หนึ่งถึงห้า เม็ดก็จะถูกดำเนินคดีนะคะ สามารถนำผู้ติดยาเสพติดเข้าบำบัดนับเป็นแสนแสนนับเป็นแสนคนค่ะ จนทำให้ยาบ้าในยุคนั้นนะคะราคาแพงไม่สามารถหาซื้อได้ง่าย เหมือนยุคนี้นะคะ ก็ดิฉันคิดว่าท่านนายกทั้งสองท่านนะคะให้ความสำคัญในเรื่องยาเสพติดที่เป็นปัญหาใหญ่ในการพัฒนาประเทศจึงมีกฎหมายในขณะนั้น ผู้ค้า ต้องมีอัตราโทษสูง ผู้เสพต้องได้รับการบำบัด อย่างทันท่วงทีนะคะท่านประธานคะอยากจะเห็นได้ชัดว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ยดิฉันคิดว่าเป็นปัญหา ระดับ ชาตินะคะที่พูดอย่างนี้เพราะมี อยู่แพร่หลายอยู่กระจายกันเป็นว่าเล่นเลยทุกหย่อมหญ้ากว้างขวางมาก แล้วก็ ประชาชนส่วนใหญ่จะรู้ค่ะในหมู่บ้านแต่ตัวเองเนี่ย มียาเสพติดไหมนะคะเขาจะบอกเขาจะพูดกันต่อๆเลยบอกว่าเดือดร้อนมากป้องกันเพราะว่าบ้านนี้มีคนติดยาเสพติดมากดิฉันเลยใช้คำพูดว่ามีผู้ติดยาเสพติดนะคะทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทุกหย่อมหญ้าทั่วทั้งประเทศอยู่ในขณะนี้ซึ่งเป็นปัญหาต่อการพัฒนาประเทศนะคะจะแสดงให้เห็นถึงการบริหารประเทศ เดี๋ยวนี้ผิดพลาด ล้มเหลวของรัฐบาลปัจจุบันนี้จนประชาชนทั่วไปพูดกันว่าเรื่องยาเสพติดนะคะพูดกันว่าตำรวจจับ ศาลปล่อยชุมชนและหมู่บ้าน ในสังคมรับกรรมค่ะท่านประธาน ดิฉันเห็นว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญนะคะต่อ อาชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนจึงขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหาโดยขอให้รัฐบาลเร่งรัดประกาศเรื่องยาเสพติดให้เป็นวาระแห่งชาติปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง และแก้ไขกฎหมายที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการแก้ปัญหายาเสพติดนะคะแก้ทั้งฉบับเลยค่ะกำหนดโทษให้สูงขึ้น บังคับใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเข้มอย่างเด็ดขาดอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยคำนึงถึงประชาชนที่บริสุทธิ์เป็นสำคัญนะคะเห็นผู้ค้ายาเสพติด เป็นศัตรูของประเทศนะคะเพราะฉะนั้นลูกหลานที่ติดยาเสพติดนะคะให้โอกาสเขาเข้ามาบำบัดนะคะให้หายขาดเสียก่อนค่อยให้กลับคืนสู่สังคมคืนสู่ชุมชนนะคะขณะเดียวกันกฎหมายก็ต้องคุ้มครองเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ดำเนินการกับบุคคลดังกล่าวด้วยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อไปค่ะกราบขอบพระคุณค่ะท่านประธาน